สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นำเสนอก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกจ้า กับแกล้ม ผักกับแกล้มก็สิมีแคบหมู ของกับแกล้ม สิบอกว่าแนวกับแกล้มก็สิมีแคบหมูแล้วก็ผักเขียวจ้า คือเก่าล่ะจ้า จำชื่อบ่ได้ <laughs> มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำหน่อยจร้าเด้อจ้า ลุงป้าน้าอา พี่น้อง เพื่อนๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า มาจ้า มากินนำกันจ้า อันนี้เส้นเล็กค่ะ เส้นเล็กหมูน้ำตก เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่งเอามาเมื่อกี้นี่ เอามาเมื่อกี้ก็จัดจานเลยจ้า แซ่บ แบบเข้มข้นแฮง ใส่แคบหมูนำ แซ่บ ซดน้ำจักบาดก่อน แซ่บอ่ะ เส้นเล็ก เส้นเล็ก เพิ่นให้เนื้อหลายๆ เนื้อหมู มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ ครับ ผักเขียวกรอบ จำชื่อบ่ได้ แคบหมู ยั่วๆ จ้า น้ำเข้มข้นตาข้าพเจ้า ดีนะบ่เข้าตา ดีใส่หน้า ครับ หิวข้าว อร่อย อร่อยจังหู้ แบบเช่นเดิมค่ะ แซ่บคือเก่า อร่อย โอ้ แซ่บแฮง แซ่บ กินรสเปรี้ยว หนูจะกินรสเปรี้ยว หวานนิดนึง แล้วก็นัวนิดนึง เปรี้ยวนิดนึง แล้วก็เผ็ดจ้ะ นัวเปรี้ยว นัวเปรี้ยวเผ็ดหวาน แต่ว่าไม่ได้หวานมาก ให้เขามีรสชาติเฉยๆ ไม่เปรี้ยวมาก ไม่หวานมาก ไม่นัวมาก พอดี รสชาติปานกลาง แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวนี่กินบ่เบื่อจักเทื่อจ้ะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น หมูน้ำตกจ้ะ หมูน้ำตกจ้ะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะ
ว้าว
อร่อย เพิ่นใส่ให้ ร้านนี้เขาเจ้าใส่ให้ทุกอย่างเลย ตับ เนื้อ ลูกชิ้น เผ็ด สั่งพิเศษจ้ะ อร่อย ผักตัวนี้ก็หวาน มันจะมีความกรอบของเขาอะ ชอบกิน อร่อยมาก อร่อย ฟิน พี่น้องจ๋า แซ่บแฮง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บนะ มักรสจัดอยู่เด้ มักรสจัดแซ่บ กินพิเศษจ้ะ หิวข้าวแฮง ก๋วยเตี๋ยวกินจั่งใดก็บ่เบื่อจ้ะ แซ่บคือเก่า พี่น้องคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย